สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในหน้า main menu ของ Ronin Two Souls One Body เนาะ มันเป็นเกมจำลองวิถีซามูไรนะครับ ลุยกันเลย คือมันเป็น demo ตัวอย่างนะฮะ ยังไม่วางจำหน่ายเนาะ ผมก็เลยโหลดมาเล่นดู ก็อยากลองมาแบบเออ มาลองเล่น จะเรียกว่ารีวิวได้ไหมก็ ก็ไม่ไม่ได้หรอกครับ เหมือนแบบเกลือๆเนาะ เมษายน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า หลังจากที่ฉันได้พบใคร พวกเราก็มีแผนบางอย่าง โอเค ผมจะไม่ขอแปลละเอียด เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้แบบรู้ภาษาอังกฤษ เก่งภาษาอังกฤษมากนะครับ แต่ว่าเราจะมาเสพ เสพภาพ แล้วก็เสพ เสพอะไรที่มันพอเราที่เราจะพอจะเสพได้ เออ แต่ว่าภาพ ภาพใช้ได้เลยนะครับ
Günlerdir yoldaydım ve artık şu meşhur ovasını bulmak istiyordum.
อยู่ในป่า
O kadar yorulmuştum ki resmen rüzgarda sallanan bir yaprak gibiydim.
อยู่มาหลายวัน รู้สึกเหนื่อยมาก มิสตูดิโอ
Yorulmana değecek bir şey yaptığının farkında değil, değil mi Kenji?
ภาพสวยนะ อะไรนี่บอลมีบ่อน้ำด้วย Life Fountains เหมือนแบบ คือเราต้องกินน้ำใช่ไหมฮะ ต้องกินน้ำ กดอะไรเอ่ย อ่า กด เอฟ สอง เพื่อจะกินน้ำ ตักน้ำขึ้นมา อันนี้คือตักน้ำเหรอเนี่ย แล้วกินยังไง อ่า เห็นไหมฮะ มีเลือดน้ำขึ้น อ่า ว้าว อ๋อ มีผู้ชายอยู่ตรงนั้นด้วย
İleride yaşlı bir adam duruyordu.
อ๋อพระเอกคือเคนจินี่เอง
Ben
I want to miss him.
Başkalarına yardım etmeden duramıyorsun, değil mi?
You just can't help me, can you? Hello, can you help me? ช่วยหน่อยได้ไหม ได้ดิ ทำไมคุณถึงมีดาบ กูมีดาบตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อืม เอ่อ เดม พวกมันผ่านมาทางนี้ มีอาวุธและเกราะ พวกมันขโมยเงินและทำร้ายฉัน พวกมันเข้าไปในป่า I think พวกมันคือโจร What have I done to deserve this? ฉันคือซามูไร ฉันจะช่วยคุณ ขอบคุณพระเจ้า They are haste to my house. Please keep them away to my home. I think they are going to lose it. ฉันคิดว่าพวกมันจะไปทำร้ายบ้านเหรอ โอเค ฉันจะไปจัดการมันแล้วก็ไม่ ต้องห่วง
Yaşlı amcamın parasını zorla alan birkaç haydut hakkında bilgi verdim.
ได้เลย ได้เลยกดอะไร
Bana yardım etmeliydi.
ชักอาวุธกดตัวอะไร
Ve kaybedecek bir şeyim de yoktu aslında.
Siz yaşlılar zamanın ne olduğunu bilmiyorsunuz.
อ๋อ กด F เอ๊ะ ทำไมเวลาฟันมันจะแบบ เห็นป่ะ มันจะมี มันจะเหนื่อย เออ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  มันจะมีชาร์จพลังด้วยเนาะ แล้วให้เราไปไหนเนี่ย ก็ภาพก็โอเคเลย ภาพสวยนะ ภาพสวย
Bol yapraklı ağaçların arasından yüzüne vuran güneş ışığının ardında biri vardı.
บรรยากาศ แบบ ดี เอาไอ้หนุ่ม
Lanet güneşin ışıklarının önünden derhal çekil Kenji.
สวัสดี พ่อหนุ่มตาเดียว อยู่ตรงนั้นแหละ ที่นี่คือเขตห่วงห้าม Enemy will not attack you unless you attack them ศัตรูจะไม่ attack คุณ จนกว่าคุณจะ attack พวกมัน คุณสามารถคุยกับพวกมัน เป็นเพื่อนได้ ต่อสู้ได้ ศัตรูบางคนสามารถให้คุณภารกิจกับคุณได้ อ่า แต่เราจะมาสู้กับไอ้พวกนี้ บล็อก สามารถบล็อกได้ When fighting the enemy you hit เอ่อ โอเค โอเค <laughs> แปลไม่ค่อยออกนะฮะ You will pay for what you did this man มันบอกว่าให้กดข้างล่างถึงจะสู้กับมันได้ ออกไปจากที่นี่ไม่งั้นคุณตาย ก็มาดิครับ
Düelloya davet ettim. Adil bir savaş olacaktı.
อิช เอ
Onun cezasını biz vermeliydik Kenji.
อ อ๋อ กด กดที่ขวาคือบล็อก เออ เออ โอ้ย ชาร์จพลังก่อน ชาร์จพลังก่อน ว้าว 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 จีโน่ เออ คุยไม่ได้แล้ว ตายแล้ว ไปทางไหนต่อ เออ บรรยากาศดีนะ Hey How did you get here แล้วเกิดอะไรขึ้นกับจีโน่ ฉันฆ่ามันเอง แกต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่แกทำ
Evet, yeni rakiplerim de
เจสซูจิเหรอ
Öldür onu Kenji.
ทำไมมันง่ายแบบนี้อ่ะ Irregular tradition and custom no longer mean anything to you เหมือนเป็นท่าเหรอ หรือว่าดาบหักหรือว่าอะไร มันเป็น อ่า ปลดล็อกอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ว้าว แปลผิดแปลถูกมั่วไปหมดเลย เน้นเสพภาพแล้วกันนะฮะ โอ้ย โดนละ เออ โอ้ย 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 ต้องรอ ต้องรอมันชาร์จเต็มก่อน เอาเวลาบล็อกคือก็จะชาร์จไม่ได้ด้วย ถอย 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 มาดิ ถ้าฟันไม่โดนก็คือแบบ เออ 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 วอสั้น เอาสิ ทำไมมันดูทื่อๆแบบนี้วะ <laughs> เจสุจิ อืม เรียบร้อย มีอีกไหม มีอีกไหม บ้านของผู้ชายคนนี้ กำลังจะถูกทำลาย อืม นี่เป็นบ้านเหรอเนี่ย เหมือนกระท่อมเนาะ ไปไม่ได้แล้วอะ หรือต้องกลับไปหาไอ้ผู้ชายคนนั้น น่าจะใช่ ลองกลับไปดู อืม เหมือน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 เกมทำ quest เลยอะ แบบ เออ เราต้องแบบ คุย โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อะ เหนื่อยง่ายเกินไปละ ฮัลโหล เกมเซนเซ Hi no one will mess with you now ไม่มีใครจะมาทางแกคุณได้อีกแล้ว พวกนั้นมันไปแล้วใช่ไหม มันตายแล้ว <laughs> เราฆ่ามัน Thank you God พระเจ้ารู้ว่าสิ่งพวกพวกนั้นมันทำ if it ไม่เป็นไร ยินดี
Artık nereye gideceğimi biliyorum. Geriye sadece ilerlemek kalmış.
อ้าว โชคดีไอ้หนุ่ม
Sonunda burayı terk ediyoruz.
ไอ้
Çabuk o ovaya gidelim.
โอเค ว้าว ไปไหนต่อเนี่ย ก็ตามเส้นขาวไปเนาะ โอ้โห แต่ว่า ภาพมันก็โอเคเลยนะ จัดว่าสวยนะ โห ดูน้ำดิ ลงไปไม่ได้นะ เขาบอกว่ามันเป็นแบบ Ghost of Tsushima <laughs> อีกเวอร์ชันหนึ่งฮะ เขาไปอ่านคอมเมนต์ของฝรั่งมาเนาะ ก็เออแต่ว่าภาพมันก็ ผมว่า Ghost of Tsushima นี่ ก็เป็นเกมที่ภาพสวยนะ แต่ว่า เกมนี้น่าจะอารมณ์คล้ายๆกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ก็ว่าภาพมันก็โอเคนะ บรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น วิถีซามูไรอะไรอย่างเงี้ย ว้าว เป็น ศาล โห ดูดิ ดูภูเขาดู หืม Contribute Developer นักพัฒนาเหรอ อะไรจบแล้ว อ่ะ โอเค ใครที่อยากเล่นก็ไปหาเล่นเอาได้นะครับ ไม่รู้ว่าเกมมันจะวางเมื่อไหร่ก็ ผม ผมชอบซามูไรมันชอบดู ชอบดูการ์ตูนซามูไรชอบอ่าน ชอบดูหนังซามูไร ก็เลยเออลองโหลดมาเล่นดู ก็ขอบคุณที่ที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ